สวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีมือใหม่ทุกท่านครับมื้อนี้ผมจะมาทำคลิปตอบคอมเมนต์เพิ่นบอกให้สอนแกะเพลงอดีตรักมักสาวครูของมนต์แคน แก่นคูณนะครับ ผมสิมาบอก แนวทางนะครับในการแกะเพลงเบื้องต้นนะครับ เอาไปปรับใช้เบิ่งอันนี้ที่พอดีเพิ่นคอมเมนต์มาผมก็มาทำคลิปลงเลยนะก็แกะไปพร้อมกันนะครับผมก็ เพิ่นคอมเมนต์มาบางมื้อนี้นะครับก็ ผมก็เลยทำคลิปลงเลยนะเรียวไปเลยครับผมสิมาบอกวิธีการแกะเพลงแต่ผมก็เคยเล่นมาแล้วล่ะเคยเล่นมาอยู่แต่ว่าก็มาสิมาทวนๆนำกันนะครับคลิปนี้อาจสิยาวแหน่นะครับแต่ผมก็สิบอกแต่ท่อนแรกกับ ท่อนโซโล่นะครับนอกนั้นก็ไปแกะเอาเองนะครับเพื่อเป็นแนวทางเบื้องต้น เราไปฟังเลยนะครับเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนะครับมือใหม่นะครับนี่ครับท่อนแรกของเพลงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเปิดให้ฟัง นี่นะครับนี่สิเป็นท่อนแรก นี่จะเป็นท่อนแรกนะครับเพลงนี้เล่นอยู่ D minor D minor นะครับ เนี่ย D minor คอร์ด D minor D minor ใน ท่อนแรกมันเล่นจั่งใดนะครับเล่นอยู่เฟส พี่เลยครับเฟสสุดท้ายไปเลยเฟสที่22เลยครับ นี่ครับเล่นนี้เลย เล่นแค่นี้นะครับ เอาใหม่นะครับเนาะเอาช้าๆนะครับเนาะผมยินได้เบิ่งช้าๆเล่นอยู่เฟส22นะครับ เล่นแค่ส่ำนี้นะครับเอาผมสิเล่นเพลงให้ฟังเด้อ บ่ได้แกะละเอียดปานนั้นนะครับก็มาบอกแค่ว่ามันอยู่ในส่ำนี้ก็เรียบเรียงแต่ว่าผมก็ว่าผมแกะละเอียดอยู่นะแต่อาจสำเนียงก็อาจจะยังบ่เป๊ะนะครับเรื่องสำเนียงแต่เรื่องสำเนียงนี่เดี๋ยว ที่ผมก็ยังได้เว้านะครับแต่บอกถึงว่ามันอยู่ไสมันอยู่ไสส่ำนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำเนียงก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าบอกสำเนียงมันสิยาวโพดนะครับเรื่องสำเนียงมันก็สิอธิบายได้อีกยาวนะครับเพราะว่ามันก็ เทคนิคการเล่นพิณมันก็หลายอย่างครับผมก็สิมาแค่มาบอกแค่ว่า มันเล่นอยู่ช่องใดแหน่ช่องใดแหน่ครับเล่นอยู่ D minor ครับ สเกลเล่นในสเกล D minor เล่นก็เล่น นี่ครับ นี่ครับก็สิประมาณนี้แหละ จากที่ผมฟังมานะ พอเข้าใจนะครับ แต่ว่าปกติท่อนหัวเพลงนี้เขาสิบ่ค่อยเล่นกันดอก แต่ผมก็สิมาบอกแนวทางในการเอาลองหัดไปแกะเบิ่ง ปกติท่อนนี้เขาสิตัดออกอยู่แล้วนะครับ เขาสิเล่นท่อนขึ้นเลยนะ เขาสิเล่นท่อนนี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าท่อนนี้เขาบ่ค่อยเล่นดอก แต่ว่า ก็ท่านไผอยากหัดแกะเดี๋ยวผมก็สิบอกแนวทางมันก็อยู่ในซ้ำนี่ครับ ลองเอาไปหัดแกะเบิ่งโอเคเนาะมามันสิเป็นท่อน ตอนนี้ก็จะเป็นลายไอ้หม้องลำเนาะครับ
จากยิ้มของแถวตรง
บอกลำ ผมก็สิบ่ได้เว้าเนาะสิมาเว้าถึงแค่หม้องเขาโซโล่หม้องเพิ่นโซโล่นะโอเคนะครับเราจะข้ามไปเลย
เฮาคือควายบักตู
เราสิเว้าถึงเพิ่นโซโล่เลยนะครับ
ที่เช้าหน้าตำต้อย
นี่สิเป็น โซโล่ขึ้นหัวแม่นบ่ครับขึ้นหัวเพลงนี่ ก็สิประมาณนี้นะครับ อยู่ใน D minor นี่นะครับอยู่ในสเกล D minor วิธีการในการเล่นนะครับบ่ยากครับเอาง่ายๆมันเล่นหลายๆแบบเนาะอาจสิเบิ่งผมเล่นเอา อาจสิเห็นผมเล่น บัดนี้สิไปเบิ่งอีกผู้หนึ่งเล่นเพิ่นอาจจะเล่น มันก็ได้กันนะครับมันเสียงเดียวกันครับแต่มันอยู่คนละช่องพอเข้าใจเนาะครับ โอเคเนาะพอเข้าใจสมมุติว่าเห็นผมเล่นแนวนี้บ่ ก็เล่นได้ถ้าถามว่าเล่นแนวนี้ก็เล่นได้ แนวนี้ก็เล่นได้คือกันหรือเล่น ก็ได้คือกันครับมันเล่นได้หลายแบบก็แล้วแต่อาจารย์บางท่านเพิ่นสิเล่นนะครับเพราะนั้นอย่าไปสับสนนะครับอย่ามัน fix บ่ได้ว่าสิเล่นเพิ่นสิเล่นอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งใดแต่ว่าเพิ่นก็เล่นอยู่ในสเกลรู้แค่ว่าเพิ่นเล่นในสเกล นั้นๆเพราะนั้นแล้วมัน fix บ่ได้ว่า ไอ้ทางนิ้วเพิ่นสิไปจั่งใดอันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นสำเนียง เอาตัวใดมันใกล้เคียงเราก็เอาตัวนั้น ผมอธิบายให้ฟังอาทิเช่นสมมุติเราเล่นตัวนี้ใกล้เคียงบ่ เราเอาตัวนี้สมมุติว่าเราเล่นตัวนี้ใกล้เคียง เราเอาตัวนี้สมมุติว่าเราเล่นตัวนี้ใกล้เคียง เราเอาตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันบ่ตายตัวนะครับพอเข้าใจเนาะครับเนาะพอเข้าใจบ่ครับเพราะฉะนั้นแล้ว ในการเล่น เราก็บ่ต้องไปสับสน ต่อมานะครับเนาะถ้าแม่นผมเล่นเนาะครับเอาที่ผมเล่นผมก็สิเล่นส่ำนี้ล่ะ นี่เล่นส่ำนี้ครับ เนี่ยส่ำนี้แหละครับ นี่พอใจบ่ครับผมก็บ่อยากค่อย ไอ้ เว้ายาวปานใดครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาวนะครับผมก็พยายามให้คลิปมันกระชับกระชับนะโอเคครับต่อเนาะ ก็เท่านี้นะครับเพลงนี้ก็มีส่ำนี้ครับ นี่ครับตอนจบ เท่านี้แหละครับตอนจบ เล่นซ้ายเนี่ยครับ นี่ส่ำนี้นะครับพยายามฟังเสียงเอานะครับ ทางนิ้วมันสิเบิ่งยากนะครับเราก็พยายามแกะเสียงเอานะโอเคเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เล่นอยู่ใน D minor สเกล D minor ก็ นี่ D minor แต่ว่าเพลงนี้มันสิมีโน้ตตัวนี้มาเนาะ เพิ่นสิเล่น เป็นสไตล์ไอ้เพิ่นสิเล่นพลิกคอร์ดอยู่ก็คือสิมีโน้ตตัวนี้มาแต่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะแบบนี้ก็ได้หรือเราสิเล่น ก็ได้คือกันหรือเราสิเล่น ก็ได้หรือเราสิเล่น ก็ได้คือกันนะครับ บ่ตายตัว เราอาจสิเบิ่งอาจารย์ท่านอื่นเพิ่นอาจสิเล่นแบบคือผมว่าหรืออาจสิเล่นหม้องนี้ก็อย่าไปสับสนนะครับเพิ่นก็เล่นอยู่ในแพลตฟอร์มสเกลนะครับแต่มันอยู่คนละเสียงส่ำนี้นะครับหลักการมันโอเคเนาะ ก็บ่ยากนะครับเพลงนี้ก็เล่นอยู่ส่ำนี้นะครับ นี่ นี่ครับส่ำนี้นะครับ ตืดๆๆๆๆเราแกะไปเลย นี่ก็อยู่ส่ำนี้นะครับ เอาลองไป หาสำเนียงของเราเองนะครับว่าเราอยากเล่นแนวใดอยากเล่นอยู่ช่องใดแต่ว่าหลักๆก็เล่นอยู่ D minor นะแล้วก็อยู่ D minor เราแล้วแต่เราสิเล่น เราอาจจะอยากเล่นคือผมเล่นก็ได้ หรืออาจจะเล่น ก็ได้คือกันนะครับก็มันก็ได้หลายแบบนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ฟิกซ์ไว้แล้วว่า หม้องใดใกล้เคียงหรือบ่ใกล้เคียง เอาที่เราว่าใกล้เคียงเราแล้วกันเนาะโอเคเนาะครับมือใหม่ ก็มีเนี่ยประมาณส่ำนี้นะครับ เพลงอดีตรักมักสาวคูณอดีตรักมักสาวครูของมนต์แคน แก่นคูนบ่ได้ยากครับตอนแรกผมก็สอนไปแล้วก็จะประมาณนั้นนะครับอยู่ในสเกลอยู่ส่ำที่ผมสอนไป ก็อยู่นี่แหละครับบ่ยาก นี่อยู่ส่ำนี้ล่ะบ่ยากบ่ยากลองค่อยค่อยฟังเบิ่งค่อยค่อยแกะเบิ่ง แต่ที่ ท่อนในโซโลขึ้นก็เล่นอยู่คือผมบอกก็ได้ นี่ นี่สิประมาณนี้ครับผม บ่ได้แกะละเอียดปานนั้นนะครับผมก็สิมาบอกแค่แนวทางเบื้องต้นเอาไปหัดแกะเบิ่ง ก็บ่น่าสิยากก็มีส่ำนี้ล่ะครับเพลงนี้ นอกนั้นก็
หลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังนกเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหูเศร้า
อันนี้ก็ พวกนี้ก็ท่อน อินพอไว้เล็กๆน้อยๆก็ลองหาฟังเบิ่งครับมันก็บ่ยากก็อยู่ในส่ำนี้นะครับในสเกล D minor ผมก็จะมา อันนี้ก็จะมาตอบ ไอ้คำถามเพิ่นเนาะว่าให้สอนแกะเพลงจั่งซี้แหน่นะ แกะเพลงบอกแนวทางบอกวิธีผมก็สิมาบอกวิธีการแกะนี่ก็ถือว่าละเอียดนะครับคันเราสิมาเจาะแบบ เป็นเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดเลยมันก็ได้อยู่ครับแต่มันสิยาวนะครับ <laughs> มันก็สิยาวโพดจั่งซี้นะผมก็เลยพยายามเว้าให้มันกระชับกระชับย่อๆมา พอเข้าใจเนาะครับเนาะคันเราเฮ็ดยาวหลายมันก็จะน่าเบื่อเนาะครับผมก็พยายามเว้าสั้นสั้นให้มันกระชับ บอกแนวทางเบื้องต้นนะครับบ่ได้บอกละเอียดคันบอกละเอียดมันก็ได้อยู่ครับแต่คลิปมันสิยาวแรงนะครับเราสิมาบอกทุกตัวทุกตัวจั่งซี้มันก็สิยาวนะครับ เรื่องสำเนียง มันก็มีนะ เห็นบ่มันก็มีเรื่องสำเนียงผมก็บ่ได้มาเจาะลึกเพราะฉะนั้นแล้วก็ ไปหาเอาสำเนียงที่เขาว่าใกล้เคียงโอเคเนาะครับเนาะ สำหรับ EP นี้ก็บ่มี อิหยังหลายนะครับก็มาเฮ็ดคลิปตอบคำถามเช่นเคยผู้ใดมักคลิปที่มีสาระดีๆแบบนี้ก็กดติดตามผมไว้ สอนกีตาร์แบบฟรีบ่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวความรู้บอกความรู้บ่ปิดบังนะครับบ่ต้องเสียเงินเลยนะก็ ผมก็มาพยายามอยากให้คนที่บ่มีเงินจั่งซี้ ไอ้ที่ไปเข้าคอร์สเรียนหรือมีไปเรียนต่อจั่งซี้ผม ก็สิพยายามเอาประสบการณ์ที่ผมได้อันนั้นมาก็สิมาถ่ายทอดจั่งซี้นะก็จะ กดติดตามไว้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมซื่อซื่อนะครับบ่ได้เสียเงินหยังเลยอยากรู้เรื่องหยังก็คอมเมนต์มาด้านล่างจะแกะเพลงนั้นเพลงนี้ผมก็จะ มาทำคลิป สอนลงนะครับเรื่องหมอลำที่ส่ำนี้ก็เอาไปหากินได้ครับสำบายสำบายแล้วอย่าไปคิดหยังหลาย <laughs> โอเคนะครับเนาะ EP นี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายพ้อกัน EP ต่อไปครับ